ด่วน สี่สิบสาม จังหวัดหย่อมความกดอากาศต่ำดึงร่องฝนพาดเหนือลาวตอนบนทำฝนตกหนักอิทธิพลแนวร่องมรสุมหย่อมความกดอากาศต่ำพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดตะภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมในช่วงเย็น ก็ถือว่าเป็นคราวโชคดีนะครับกับในหลายๆพื้นที่ที่เมื่อวานนี้ก็เริ่มมีในด้านของฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาไม่คิดว่าจะตกนะคะเพราะในช่วงที่มีฝนเยอะช่วงที่เยอะจริงๆตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นมาบางพื้นที่ก็แทบจะไม่ได้รับฝนเลยนะครับแต่ก็มาได้ในช่วงหลังๆนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ เนื่องจากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งไปแล้วก็กระจายกลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำแนวฝนเข้าสู่แนวร่องมรสุมทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากเข้ามาบางพื้นที่นะครับก็ผ่านไปแล้วสำหรับฝนชุดนี้และเตรียมตัวรับมือฝนชุดต่อไปที่จะเริ่มขึ้นนะครับเจ็ดจนถึงเก้าพฤษภาคมแต่ก็เป็นฝนย่อมๆนะครับและจะเพิ่มมากขึ้นอีกสิบ มิถุนายนจนถึงสิบสามมิถุนายนนะครับ จะหนักจะแรงเพิ่มขึ้นเพราะคาดการณ์ว่าอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะก่อตัวทั้งสองฝั่งนะครับสิบสอง มิถุนายนคือฝั่งทะเลอันดามันและบริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลจีนใต้ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในด้านของหย่อมทั้งสองหย่อมนี้ยังไม่ก่อตัวในขณะนี้นะครับลุ้นต่อว่าใกล้วันจะสามารถก่อตัวและพัฒนาตัวได้หรือไม่แต่ดูคร่าวๆแล้วไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับแต่ก็จะเป็นผลดีในด้านของการดึงแนวร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยหากหย่อมอยู่ต่ำนะครับก็จะดึงในด้านของร่องให้อยู่ต่ำ ส่วนหย่อมค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นร่องก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นตามไปด้วยนะครับจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานทางตอนล่างและค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับตามแนวของหย่อมความกดอากาศต่ำร่องก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปอีสานตอนกลางภาคกลางตอนบนอีสานตอนบนเหนือตอนล่างกลางตอนบนรวมถึงภาคเหนือตอนบนนะครับก็จะค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆและร่องมรสุมก็จะค่อยๆขยับขึ้นดึงในด้านของฝนเข้าสู่แนวร่องฝนฟ้าก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับในช่วงวันที่สิบจนถึงสิบสามมิถุนายน เจ็ดถึงเก้า ก็จะเริ่มเริ่มทยอยมาแล้วนะครับในบางพื้นที่แต่ก็ยังไม่มากส่วนฝนลดลงจริงๆนะครับตั้งแต่ในวันนี้สามสิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงหกมิถุนายน ฝนลดลงใช่ว่าจะไม่ตกเลยนะครับก็มีตกบางพื้นที่ แต่ปริมาณและการกระจายตัวลดลงแล้วนะครับก็จะมีตกบางพื้นที่ตามแนวของร่องมรสุมซึ่งจะเลื่อนขึ้นไปแล้วนะคะพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน ภาคเหนือตอนบน อีสานทางตอนบนนะครับ แนวใกล้กับร่องมรสุมก็จะได้ฝนบ้างและบริเวณพื้นที่ที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะครับ ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย รวมถึงทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนะครับ ส่วนฝั่งตะวันออกก็จะมีบริเวณพื้นที่ตามแนวชายขอบที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีฝนบ้างบางพื้นที่นะครับ แต่ปริมาณและการกระจายตัวก็ลดลงบ้างนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับ ฝนชุดนี้ถึงแม้ว่าจะมาช้า แต่ในหลายพื้นที่ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้ว บางพื้นที่ก็เริ่มได้รับน้ำ แต่ในบางพื้นที่ก็ชุ่มฉ่ำไปมากนะครับ ส่วนในบางพื้นที่ที่ไม่ตกเลย แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ลุ้นฝนชุดต่อไปอีกครั้ง ที่จะเริ่มเริ่มทยอยมาตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายนจนถึง เก้า มิถุนายน และเพิ่มขึ้นอีก สิบ มิถุนายนถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ และลุ้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองฝั่ง ว่าจะก่อตัวได้หรือไม่หรือพัฒนาตัวได้หรือไม่นะครับ แต่แนวโน้มคร่าวๆไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ส่วนฝนนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดฝนกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูในด้านของเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคนะครับ จะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ด พฤษภาคม กลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ สอง เจ็ดมิลลิเมตร แพร่ สิบ บ้านโอย สองจุดแปด วังชิ้น เก้า อุตรดิตถ์ สิบเอ็ดจุดหก บ้านสวน สามจุดห้า สวรรคโลก สองจุดสอง สุโขทัย หนึ่งจุดสี่ กำแพงเพชร ศูนย์จุดหก นครไทย สามจุดแปด พิษณุโลก หนึ่งจุดสี่ หล่มสัก สองจุดสาม เพชรบูรณ์ หนึ่งจุดสาม หนองไผ่ หนึ่ง วิเชียรบุรี หนึ่งจุดสอง บำเหน็จนรงค์ หนึ่งจุดหนึ่ง นครราชสีมา สามจุดห้า บัวใหญ่ หนึ่งจุดหนึ่ง พยัคฆภูมิพิสัย สามจุดสี่ บุรีรัมย์ เจ็ดจุดสอง สุรินทร์ สี่จุดแปด ปราจีนบุรี สองจุดสอง พระนครศรีอยุธยา สามจุดห้า กรุงเทพมหานคร สามจุดหนึ่ง ฉะเชิงเทรา สองจุดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ พระนครศรีอยุธยา สี่จุดหก กรุงเทพมหานคร สี่ สุรินทร์ หนึ่งจุดหก บุรีรัมย์ หนึ่งจุดเก้า ศรีสะเกษ แปดจุดสาม อุบลราชธานี เจ็ดจุดหนึ่ง เดชอุดม สองจุดสี่ ขุขันธ์ หนึ่งจุดสอง ศิลาลาด สามจุดหก อำนาจเจริญ สามจุดห้า ยโสธร หนึ่งจุดเจ็ด กุฉินารายณ์ หนึ่งจุดหก ชานุมาน สองจุดหนึ่ง บ้านท่า สาม สกลนคร หนึ่งจุดเจ็ด ท่าแขก สิบจุดหก นาว่า สิบจุดเจ็ด บ้านธาตุ หนึ่งจุดสาม พรเจริญ สิบสองจุดเจ็ด สร้างคอม สามจุดสาม และเวียงจันทร์ สองจุดเจ็ด นะครับ เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยนยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ ปราจีนบุรี แปด ฉะเชิงเทรา หนึ่งจุดสาม สระแก้ว หนึ่ง พระนครศรีอยุธยา หนึ่ง อุบลราชธานี สองจุดแปด ปากเซ แปดจุดเจ็ด อัตตปือ สี่จุดสี่ บ้านท่า สองจุดห้า สกลนคร หนึ่ง บ้านธาตุ หนึ่งจุดสาม นาว่า สี่จุดหก ท่าแขก สอง สร้างคอม เจ็ด พรเจริญ ห้าจุดห้า หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับแต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงบ้าง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ